ที่ผ่านมาก็ ขนาดเลขทำพิธียังแตกมา9 งวด10
อืม
งวดนะพี่น้อง
ครับอืม
มาเจอหวยซองละแสนอีกเลขสั่งล็อกหลุดออกจากกองสลาก
ครับ
แตก3 ตัวแล้วมาแตก2 ตัวอีกนี่งวดที่3นะพี่น้อง
ครับผม
งวดที่
อ่า
3คุยกันเนี่ย9 งวด
อืม
เดินทางมาละ2 งวดนี่คือต้อนรับ ปีใหม่
ครับ
ส่งท้ายปีเก่า
ครับ
อ้อยอีพ่ออีแม่ไอ้น้องลุงป้าอาสุขูสุคน ให้ เอาเลขตัวนี้ปลดหนี้ปลดสินได้พี่น้อง
ครับ
นี่แหละความอวยพรคุณพ่อดาบเซียนย่องอวยพรในพี่น้อง
ครับผม
กระตือกเลขกระทู้มาทำบุญเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เดี๋ยวเอาสิได้ บุญกับบุญจากพี่น้องอ่ะ
ครับ
เจ้าทำน้อยเจ้ากับบุญพลา ทำหลายกับบุญพลา
ครับ
นี่เขาเอิ้น
อืม เป็นการทำบุญเนาะพ่อเนาะ อืม
เป็นการทำบุญแต่เว้าบ่เลียไล่ได้พี่น้อง
ครับเพราะว่า ครับผม
บ่เลียไล่ขึ้นกับจิตเมตตา
แล้วแต่แรงศรัทธาของ
กับแต่แรงศรัทธาพี่น้อง
FC แต่ละท่านเนาะครับเนาะ
แต่ผมบอกตรงๆเลขของผมน่ะ ฟันธงว่าถูกแน่
ครับผม
หามาเจ้า คอยบอกว่าเครื่องนึงเอา
อืม
แม้แต่3 ตัวเครื่องนึงก็เอาเลยพี่น้อง
โอ้สำหรับงวดนี้นะครึ่งหนึงเก่าเลยมั้ยพ่อ
ผมเอา
อืมครับ
ดีก็มูเจ้าไปซื้อสเปซสปะ
เออครับครับแมน
อัน
จ่าย
ได้ยินคลิปผู้เฒ่าพระรวยพ่อไสวพารวยแล้วก็ ฝ้าวไปหาลอตเตอรี่ไว้
ครับ อืม
มันสิได้รางวัลที่หนึ่งพี่น้อง
โอ้ครับผมเอา
หรือ
เฝ้าเฝ้าเด้อครับเด้อเฝ้าฟังเฝ้า
ได้ 2 ตัวล่างก็ได้พี่น้องนั่น
ครับ เตรียมปากกาสมุดดินสอจดไปพร้อมๆกันครับ FC ครับผม
สมมาพระควรน่ะเขามาหลายไปไหนล่ะพ่อไว้
ครับผมเอามาได้ หลายแล้วพ่อ2-3 พันแล้วครับพ่อ
ก็2-3 พันแล้วว่าเอา
ครับผม
อัน2-3 พันก็เดี๋ยวเขาเจ้าสิรำคาญ
ครับผม <laughs> เอา FC เตรียมสมุดปากกาดินสอจดไปพร้อมๆกันนะครับ งวดประจำวันที่ 2 มกราคม
เตรียมการจดไว้
2569 ครับ FC ครับผม ต้อนรับปีใหม่เตรียมชัยโยชัยโยไปกับคุณพ่อดาบเซียนระยองครับ FC ครับ เอา3ตัวก่อนนะพ่อ ของ
เอา3 ตัวก่อนนะพี่น้อง
ครับผม เอาซองละแสนก่อนบ่พ่อ
บน ซองละแสนมันนำกันเลยพี่น้อง
โอ้
ซองละแสนหรือเลขทำที่ครั้งละ20,000นำกันเลยมันร่วมกันมาเลย
โอ้เป็นด้วยกันมันมาตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันก็บอกครั้งเดียวไปเลย
อ้าวครับผม ครับผมครับ
บนให้วิ่ง8กับ3
8กับ3
รอง5นี่คือ3ตัวมา2ตัว
ครับผม
ย้ำบอกว่า ให้วิ่งคู่ทางพี่น้อง
ครับผม
ครับสำหรับผู้มักเมียมักวิ่งมักแล่น
ครับ
สำหรับผู้ใดมักรวยก็ถ้าเบิ่งเลข3ตัวพี่น้องมันเป็นตัวใด เอาประจาจด
ครับผม
บน3ตัว350
350
850แต่ส่วน2ตัวคุณพ่อตัดให้50แต่ส่วนนั้นมุเจ้าสิตัดเอากะเลี้ยงมุเจ้า
สองตัว50
แมนครับ
ครับ
นี่คือหวยสั่งล็อกนี่คือหวยทำพิธีครั้งละ20,000
โอ้ครับผม
มันมาส้นกัน ขึ้นมุเจ้าสิเอาหรือบ่เอาแต่ว่าโตนักๆอ่ะ โตนักๆ350เด้อพี่น้อง
ตัวนั้นนะคือ350
ครับนี่คือหวยสั่งล็อก จากกองสลาก โอ้แห้งหลายเขาเจ้าสิยินน้ำหลายเขาเจ้าสิ
โอ้เขาเจ้าจอบอยู่กับพ่อเดี๋ยวนี้
เจ้ามือเขาสิอันมึงเจ้า
<laughs>
อันนี้บอกตรงๆเลยพี่น้อง ที่มาที่ไปมันอยู่ไสพี่น้องมันอยู่ไสก็จังสิว่าสั่งล็อก
โอ้ ครับ พ่อตัดสองตัวไว้ให้แค่หางเดียวบ่พ่อ
เขาให้มาแบบนี้แม่มึงเจ้าก็ตัดเอาสิว่า
โอ้จะได้
อาตัดแบบ53 58ก็ตัดเอาแต่ว่า อันนี้คือ เขาสั่งล็อก
อืมครับผม
350 850
ครับ
แต่ โตขาดขาดโตกระสอบใส่นั่นก็คือ350พี่น้อง
โอ้350
แต่ว่า850นั่นก็โตเด่นคือกันเลยพี่น้องเด่นคือกันบ่มันมาสองหาง
ครับ อืม ครับผม
แต่คุณพ่อนี่ ในใจคุณพ่อมักแข้ง พอมันเข้ากับ เนินหยังพี่น้อง
อืมโอ้ครับผม
เนินอะไร
350
ครับเนินอะไรนั่นแหละผมบอกแบบไปเปยพี่น้อง
ครับผม ครับผมเอา FC
ให้มุเจ้าไปพิจารณาเอาบ่แห้งบ่ได้นั่นคือ
ครับ ครับผม
ความหวังดีจากคุณพ่อดาบเสี้ยนย่องพี่น้อง
ครับ
นั่นคือหวยสั่งล็อกหลุดออกกองสลาก
ครับผม
งวดก้อนเนี่ย มัน เบิดปีเจ้าก็บ่ถือรางวัลที่หนึ่งอะพี่น้อง
อ๋อแบบว่าเฮาเน้นลงไปคือ350 850ส่วนตัวหน้านั้นขึ้นอยู่กับบุญวาสนาและ ของเจ้าของที่สะสมเอาไว้ครับที่ผมสิได้หน่อยได้หลายสิถือรางวัลที่หนึ่งบอนะครับเนาะเฮาสิจับถึก3ตัวหน้าบอฮันแต่ว่า3ตัวท้ายเนี่ยคุณพ่อวัด ตัวนี้ละตัวมากที่สุด ในใจของคุณพ่อก็ได้ครับอยู่ที่ผม คือว่ามันไปตรงกับอันใดเท่ากับพิจารณาเอาเพราะว่าเขาก็ติดตามข่าวอยู่ตลอดเวลาเนาะครับเนาะ เลขตัวนี้ เป็นเลข ตรงกับ ซองละแสน แล้วก็เลขทำพิธี ตรงกันครับ FC ผม คุณพ่อก็ว่าเลยบ่แยกออกว่าอันใดทำพิธีคือมันตรงกันแล้วบ่ต้องแยกออกครับ FC ผมนะครับเลขแห่งตรงกันหลายเขาได้แห่งดีครับ เขาสิได้มั่นใจนะครับเนาะ FC ครับผม
แล้วก็ย้ำเด้อย้ำเนี่ยพอไหวบอกว่าเนี่ย3 ตัวครึ่งนึงเอาเด้อ
โอ้3ตัวนี่จ่ายครึ่งก็เอา อย่าลืมด้วยครับ
ผมบอกว่านั่นน่ะ
คุณพ่อเน้นมาแล้วนะครับเนาะ
สามตัวครึ่งนึงเอาผมบอกว่า2 ตัวครึ่งนึงนี่ผมบอกว่า3 ตัวครึ่งนึงน่ะ ก็เอา
ครับ จ่ายครึ่งก็เอานะครับ3ตัวนี่แล้วคุณพ่อก็บอกมาแล้วย้ำมาแล้วครับ FC ครับผม ให้เอาไปพิจารณาเพิ่งครับ FC ครับ
พิจารณาเอาพี่น้อง
ครับ
เงินก็บ่แม่นเงินพอไหวบ่แม่นเงินผู้เฒ่า
ครับ
ก็บ่แม่นเงินคุณพ่อดาบเสี้ยนย่องเป็นเงินของเจ้า
ครับผม
พิจารณาเอาพี่น้อง
อยู่ในกระเป๋าของ FC เองนะครับพิจารณาเอาครับ เพิ่นก็เลยบอกว่าให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ FC ผมการตัดสินใจเป็น
พี่น้อง
ของท่านเองนะครับเด้อ
8 9 สายอย่าเฝ้าโทรมาพี่น้องพุ่นนี่เพิ่น ผมลงช่องพอผู้เฒ่าพอรวยอยู่พี่น้อง
ครับผม กำลัง บอกให้ FC
3 กับ 7 รอง 5 วิ่งคู่ทางคือเขาพี่น้อง
3 กับ7
วิ่งคู่ทางคือเขานั่นน่ะ
ล่าง3กับ7รอง5
ครับ คือข้างบนผมให้วิ่ง วิ่งตัวไหน จำไม่ได้ล่ะ
วิ่ง8กับ3รอง5ครับ
วิ่ง8 กับ 3 รอง 5 อันนี้ล่างให้วิ่ง3
ครับผม
กับ 7 รอง 5มัน คือพูดง่ายๆ3 ตัวมา2 ตัวพี่น้อง
ครับผม
ผมย้ำให้ซ้ำนี่นะ
ครับ
ต้นคลิปท้ายคลิปผมย้ำให้ซ้ำนี่นะ
ล่างกับวิ่ง3กับ7รอง5นะครับ FC ครับ
แล้วก็2 ตัวป่านนี่2 ตัวพี่น้อง
ครับ
มันเข่าว่ามันเสียงแสเขาว่า
เขาอยู่พ่อ
เดี๋ยวเราเอาออกก่อน แล้วก็2 ตัวป่านนี่2 ตัว พี่น้องมันเสียงแสกแซง
ครับผม
เสียงโทรศัพท์คุณพ่อมันหลายเคียง เปิดในช่องของพ่อไหวนี่นะ
ครับ
จะคนก็รู้ว่าพี่น้องแต่ขอบคุณในหลายที่เขามากดไลค์กดแชร์ ช่องผู้เฒ่าพารวยช่องพ่อไสวพารวย
ครับ
หรือพ่อไสวพารวย ลง ช่องใหม่ๆก็ไปกดติดตามเขาเจ้าแล้วกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้อง ไอ้ยินในหลายขู่หลายคนอยู่ในเมืองไทยอยู่ในต่างประเทศ ค่าสำหรับคนอยากรวย แม่นบ่พอไหว
ครับผมสำหรับคนอยากรวยก็เข้ามาติดตามครับ
ออกมาติดตาม
ครับผม
จังไหนคุณพ่อดาบย่อง จะลงไว้จะลงซ่ามันกัดรวยคือเก่าพี่น้อง
ครับผม
กดติดตาม กดไลค์กดแชร์คุณพ่อไสวไปหรือผู้เฒ่าพอรวยไปพี่น้อง จังไหนกะ ถึงว่าบ่ได้อยู่นำกัน ทางจังหวัดกะคือเก่าพี่น้องถึงเวลากะ ได้ยิน
ครับผม
ได้เห็นคือเก่าเลยพี่น้อง
ได้ยินเสียงคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
ครับได้ยินเสียงคือเก่า
ครับ
เลขล่าง
ล่างครับ FC ครับผมบัดนี้
35
ครับนะ35
75
75
ส่วนตัวกัน 0585 นี่คือส่วนตัวกันนี่น้องแต่ตัวเน้นเน้นเน้น
85 ครับ
เน้นล่างสุดๆ 3575
3575
โอ้ตุ้มปุ๋ยใส่รถเงินมัน
อันนี้ล่างนะครับเด้อพี่กับผม ให้เห็นแล้วชัดๆเลยครับสำหรับล่างกับบนนะครับเนาะ มา สองตัวล่าง35 75กันเอาไว้คือ8505ครับ FC ครับ อันนี้นะครับเนาะ
งวดก่อนมา52กับไอ้12พี่น้อง
ครับผม
งวดนี้มันมากคือเก่ามันน่ะแต่ว่าไอ้ที่ว่าไอ้05ไอ้8ไอ้85เนี่ยคุณพ่อนี่อยากให้กันไว้ซื้อเลยพี่น้อง
ครับ ครับผม
อยากให้กันไว้แต่ของต้นฉบับของมันน่ะ มันมา35กับ75พี่น้อง
ครับผม
อย่าลืมไปกลับน้ำเด้อพี่น้องซื้อเลขไปอย่าลืมไปกลับน้ำเด้อ
35 ครับผมต้องกลับเอาเนาะพ่อเนาะกลับไปน้ำแน่
แม่น
กันไว้น้ำกลับไปน้ำเนาะพ่อ
ลูกก็สิไปขับรถ ขนส่งอยู่
ครับผม ตัวเลขแนวทางของ พ่อเซียนระยองงวดประจำวันที่2 มกราคมเอามาเอาของข่อยนี้ไปยัง เนาะ งวดประจำวันที่ 2 มกราคม 2569 ครับ 3 ตัว 350 850 เน้น 2 ตัว 50 ครับ FC ครับผม อารมณ์มาผัดนี่ซะเนาะ ครับ สองตัวล่างครับ 3575 ตัวเน้นครับ FC ครับผม เป็นแนวทางนะครับเด้อ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะครับเนาะ กันมักกันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานของผู้เฒ่าพารวย พ่อไสวพารวยเนี่ยครับ FC ครับ ขอกำลังแรงใจจาก FC ทุกท่านทุกคนครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ FC ครับผม ครับ ครับผมก็ขอบคุณ FC ที่ติดตามชมคลิปของพ่อไสวพารวย ผู้เฒ่าพารวยนะครับเนาะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญครับ หยิบลอตเตอรี่ใบใดก็ขอให้เป็นรางวัลใหญ่ๆเด้อครับเด้อ ให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย ให้สมบูรณ์รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกๆคนนะครับเด้อ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีมากครับผม